ดีมากครับ ค่อยๆเดินครับย่า โอเค สักสองรอบไปกลับ นะครับเช้านี้ อ่า
พ่อไม่ใจ
คุณพ่อเดินนำแล้วครับผม วันละสองรอบพอครับสุขภาพ อืม ระวังรถด้วยครับระวังรถ อ่า โอเค แดดตอนเช้าวิตามินนะครับ พอได้ครับพอได้ ได้ทั้งหลานทั้งพ่อเลยนะครับอ่า โอเคครับ
ไหวฮะ
เมื่อยเหรอ เอาเมื่อยนั่งก่อน
โอ้โหเมื่อย
<laughs> นั่งนั่งก่อนดิพ่อ พ่อก็นั่งนู่นละ <laughs> อะไรไม่เอาละไม่เอาละ โอเคครับ เดี๋ยวนะ ครับผม